น้ำตกคลองนารายณ์นะครับ <coughs> เห็นไหมครับปลาเต็มเลย เห็นปลาไหมเอ่ย โอ้โห ไม่กลัวคนครับ ดูครับ โอ้โหปลาเต็มเลยอ่ะ
ไม่รู้จักคนด้วยแหละนะ
เออ
มันมีปลาเล็กๆเหมือนสปาเท้าโอ้ยมันตอดด้วย
โอ้ย โอ้ย เออมันต่อ
ตัวเล็กๆอะมันมาตอด
เออไม่ของคุณยังตัวเล็กคุณดูของฉันนี่นี่มันโคตรปลาเลยนะ
สปานี่
โอ้โอ้
สปาเท้าที่ตัวเล็กๆตอดขา
ตอดขาเออ โอ้ยใช่ใช่มันตอดขาฉัน
ขา
เออ
ตัวใหญ่มันลงมาแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่มากมันจะกัดไหมเนี่ย
ตัวใหญ่มันน่ากลัว
โอ้โห
นี่ค่ะปลาเต็มเลย จะมีตัวเล็กๆเข้ามาเต็มเลยมองเห็นหรือเปล่า
เออ สปาเท้าครับสปาเท้า
เท้าเต็ม
โอ้โห ปลาเต็มเลยอะ
ตัวเล็กมาเป็นฝูงค่ะตัวเนี้ย
<coughs> เออไม่กลัวเราด้วยดูดิ เฉยอะ เออตลกอะ เออปลาเต็มเลยอะ โอ้โห <laughs>
ฉันเห็นปลาเหรอฉันเลยลงมา
เออ
เออมองเห็นปลามาเขาตอดเป็นเลยคุณ
โอ้โห ปลาเต็มเลยอะ
ตอดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ย
<laughs> น้ำใสดูดูโอ้นี่เท้าอาม่า
ดูดิเขาตอดอ่ะ
โอ้โห น่าเชื่อ
ปลาเขาตอด
เออ มันต่อเท้าฉันด้วยต่อตึ๊บๆเลยอะ
แต่ถ้าตัวใหญ่เข้ามาไม่รู้มันจะงับไปทั้งหัว
เฮ้ยตัวใหญ่มันนิ่งๆเห็นมันนิ่งๆอยู่